น้องเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาแก้จมูกแหละทำจมูกแล้วก็เสียชีวิต คาเตียงเลย
เตียง
เตียงที่กำลังจะผ่าตัด
ที่ ที่ทำมาเหรอ อ้าว เหรอ
ที่กำลังจะแก้
อืม
คลินิกแห่งนี้อยู่ย่านปทุม อยู่ด้านหน้าหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200
อืม
ปี
อืม
จังหวัดปทุมนะคะ
อือฮึ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ 15 มิถุนายนคุณแม่คะคลินิกเนี่ยเขาได้มีการชี้แจงกับญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
อืม
บอกว่าระหว่างที่น้องเขามา จะแก้จมูกเนี่ยนอนอยู่บนเตียงเนี่ยกำลังดมยาเพื่อที่จะให้มันสลบนะคุณแม่นะ
อืม ดมยาสลบว่างั้นอืม
ใช่ แต่ว่าจู่ๆเนี่ยร่างกายอุณหภูมิของน้องเนี่ยมันสูง สูงขึ้นจนแบบผิดปกติแล้วหัวใจก็หยุดเต้น
อืม อืม
คลินิกเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะเขาเห็นเขาก็รีบแบบโทรเรียกกู้ภัย มาช่วยหน่อยมีเคสด่วน
อืม
ช่วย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 สุดชีวิตแล้ว ช่วยไม่ได้
อืม
ปั๊มไม่ขึ้นห
อ๋อั
วใจไม่ขึ้นนะคะสุดท้ายน้องเสียชีวิตค่ะ ที่คลินิกแห่งนั้นเลย
อ๋อ อ๋อ
จนวันที่16มิถุนายน 9 โมงเช้าวันนี้เป็นความคืบหน้านะคุณแม่
อืม อืม
ครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยได้นิมนต์พระสงฆ์เดินทางมาเชิญวิญญาณลูกสาวที่คลินิกดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็ เอาร่างของน้องเนี่ยเอาดวงวิญญาณของน้องเนี่ยนะคะไป
อืม
คือกลับบ้านอะไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดร้อยเอ็ด
อืมอืมอืม อืม จ้ะ
ญาติผู้เสียชีวิตเป็นคุณน้าบอกว่าตอนนี้พ่อแม่นะญาติพี่น้องเนี่ยทำใจไม่ได้เลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากเรื่องนี้ แล้วก็คลินิกก็มาพูดคุยรายละเอียดกับทางญาติๆบ้างแล้วนะตั้งแต่เมื่อวานแต่ก็ไม่ได้คุยรายละเอียดกันมากอ่ะคุยกัน แค่เล็กๆน้อยๆขณะที่แม่ผู้เสียชีวิตก็บอกแค่เพียงสั้นๆว่าตอนนี้ทำใจไม่ได้จริงๆลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวนะตัวเองเนี่ยมีลูก2คนน้องที่เสียชีวิตเป็นลูกคนโต
อืม อืม
ลูกคนโตค่ะในขณะที่ทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีคุณแม่
เขาว่าไงอ่ะ
รีบลงพื้นที่เลยนะ
อืม
ไปตรวจสอบเลยตรวจสอบคลินิกเนี่ย พบว่านะคะคลินิกเวชกรรมเนี่ยได้รับอนุญาตให้ดำเนินการสถานพยาบาลถูกต้องตามกฎหมายนะ
อืม จ้ะ
แต่ไม่ได้ขออนุญาตเพิ่มเติมบริการห้องผ่าตัดเล็กห้องผ่าตัดใหญ่
อืม อ๋อ
ต่อเติมอ่ะเหมือนแบบสร้างอาคารขอไว้อย่างแล้วทำอีกอย่าง
อ๋อ อ๋อ
นะคะ2แพทย์ผู้ทำการผ่าตัดแล้วก็วิสัญญีแพทย์เขามีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมและวุฒิมีค่ะ
มีไหม อืม
มีวุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมทางด้านศัลยแพทย์ตกแต่งนะแล้วก็ด้านสาขาวิสัญญีถูกต้องนะ
อืม
แต่แพทย์ทั้งสองคนนี้ ไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพของคลินิกนี้
อืม
คือมีใบประกาศใบรับรองว่าเรียนจบมาแต่ไม่ได้มาขึ้นว่าเป็นผู้ประกอบวิชาชีพของคลินิกนี้นะ
เออมีหมดอืม
คืออาจจะเอามาจากไหนก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม คืออาจจะ
รับจ็อบไหม
ไปรับจ็อบเป็นจ็อบเป็นจ็อบไปเปล่าอะไรเงี้ยอืม
ใช่นะคะ พบลักษณะที่ไม่เป็นไปตามที่มาตรฐานกำหนดนะคะ ก็คือการแสดงเวลาทำการสถานพยาบาลก็ไม่ตรงกับที่ได้รับอนุญาต บอกว่าจะเปิดเวลานี้ปิดเวลานี้ แต่อาจจะทำอีกอย่างหนึ่ง
อืมมันอยู่ที่เจ้าของคลินิกแหละมั้งแบบเนี้ย
ใช่ แล้วก็ไม่แสดงป้ายสอบถามอัตราค่ารักษาพยาบาล ไม่แสดงค่าประกาศสิทธิผู้ป่วยเวชระเบียน ไม่เป็นไปตามที่กฎกระทรวงกำหนด แล้วก็ไม่ขออนุญาตโฆษณาสถานพยาบาลในช่องทางสื่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะคะคุณแม่ ทางสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีก็เลยออกคำสั่งปิดสถานพยาบาลเป็นการชั่วคราว
อืม
มีผลตั้งแต่ 15 มิถุนายน เป็นระยะเวลา 30 วันนะคะ หรือจนกว่าจะดำเนินการให้ถูกต้อง
อืม
เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงการประกอบกิจการของสถานพยาบาล ให้แตกต่างไปจากที่มีการระบุเอาไว้
อืม
นะคะ แล้วก็บรรดาความผิดที่คลินิกเวชกรรมได้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล
เออๆ
พ.ศ. 2541 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม
อืม
เห็นนำเรื่องเข้าคณะกรรมการเปรียบเทียบสถานพยาบาล ประจำจังหวัดปทุมธานีเพื่อพิจารณาให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป